วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงหัวปลีกันจ้า เดี๋ยวเราไปลงมือทำกัน แล้วก็ไปดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะ วันนี้นะเราจะมาแกงหัวปลีกันพอดีกลับโคราชมาแล้วก็ได้หัวปลีมาสามหัว เดี๋ยวนี้นะแกะออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปหั่นนะคะ แล้วก็มีพริกแห้ง พริกขี้หนูสวน กระเทียม น้ำปลาร้า แล้วก็ปลาแห้ง เราใช้ใส่ปลาแห้งนะคะ แค่นี้แหละกินแบบง่ายๆ พี่ไม่ชอบอะไรยุ่งยากเดี๋ยวเรา หัวปลีนะคะ หั่นเสร็จแล้วก็นี่แช่น้ำไว้ แช่น้ำเกลือนะ จะได้ไม่ดำ ส่วนนี่ก็พริกกระเทียมโขลกรวมกันไว้ กระเทียมนะคะ พี่ใช้ประมาณหัวหนึ่ง แล้วก็พริกก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะเนาะ เดี๋ยวเราไปตั้งหม้อทำกันดีกว่าน้ำใส่หม้อนะ
Okay.
แล้วก็ตั้งไฟ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้นะ ใส่ลงไปแล้ว กลิ่นฉุนออกมาเลยท่าทางจะเผ็ดน่าดู เดี๋ยวพอน้ำเดือดนะ เราจะมาปรุงรสก่อนนะคะ คือเจ๊จะปรุงรสก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่หัวปลีทีหลัง เพราะว่าถ้ารสมันนัวเข้าที่แล้วพอเราเอาหัวปลีลงไปอ่ะ ไอรสชาติมันจะได้ซึมเข้าไปในหัวปลีจะได้กินแล้วแบบแซ่บนัวหลายเด้อ วันนี้จะปรุงด้วยน้ำปลาร้าแม่สุนารี แล้วก็ชิมรสชาติดูว่าถูกปากหรือยัง
Okay.
อันนี้เติมน้ำปลาร้าแม่สุนารีไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาชิมรสดูว่าต้องปรุงอะไรเพิ่มไหม อร่อยแซ่บนัวมาก เค็มหวานกำลังดีไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวหัวปลีแล้วนะ หัวปลีอ่ะที่เราแช่น้ำเกลือไว้อย่าลืมล้างน้ำเกลือออกเด้อ เดี๋ยวเค็มปิดปีเลยเด้อ อ่ะตอนนี้ก็ใส่หัวปลีลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอมันเดือดเนาะ พอมันเดือดแล้วก็สุกแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ปลาแห้งลงไปนะ ใส่ปลาแห้งสักครึ่งตัวนะ เดี๋ยวจะบีใส่ลงไปเลย ไม่ต้องตำไม่ต้องสับไม่ต้องอะไรทั้งนั้นน่ะ เอาแบบง่ายๆ เพราะเป็นคนชอบอะไรง่ายๆ ไม่ชอบอะไรยุ่งยาก เนาะเฮงเนาะ ใส่ปลาแห้งลงไปแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วเดือดแล้วด้วย ปิดไฟไปหม่ำกันได้ อันนี้แกงหัวปลีแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ อร่อยมากขอบอก พอดีช่วงนี้ไดเอทนะเนาะ ก็เลย มาทำ เอ่ออาหารแบบง่ายๆ แบบรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าเราทำอ่ะเนาะ เพราะสมัยก่อนมันก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็ทำกันแบบว่าง่ายๆ มีอะไรที่อยู่ในบ้านก็ทำกินกัน
Okay.
อร่อยมากแล้วก็เผ็ดสุดๆเลยอ่ะ
เจ๊ซดหมดถ้วย
Okay. Okay. Yeah.